สวัสดีค่ะ พวกเราวงชูรักเรือล่มจากโรงเรียนพระแม่มารีสาธุประดิษฐ์ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ไม่รู้นะคะว่าทุกคนเคยผ่านฤดูร้อนแบบไหนกันมาบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากให้ทุกคนลองมาผ่านฤดูร้อนในแบบของพวกเราทุกคนดูค่ะ
ไปแล้ว ต้องไปเล่นงานต่อ
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้ามจอ หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ นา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 ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ นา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  หยุดทั้งใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ นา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 ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ นมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ บอกกันด้วยใจ เดินออกไปไม่ลืมเรื่องราวฉากเราย้อนมา เดินผ่านไปไม่เป็นเช่น เดิม จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกของพวกเราเพลงฤดูร้อน ขอเชิญทุกท่านพบกับบทเพลงต่อไป ที่มีชื่อว่า My Heart Will Go On เราเชื่อว่าบางทีความรักก็ไม่จำเป็นต้องครอบครอง แค่ได้มองดูคนที่เรารักมีความสุข มันก็เหมือนเป็นความสุขของเราด้วย การ move on ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันอาจจะหมายถึงว่าการที่เขาเดินจากไป โดยที่เรายังเก็บเขาไว้ในใจเสมอค่ะ Every night in my dream, I see you, I feel you, dance on the Far across the distance and space between us, you have come to show you the world. Near, far, wherever you are, I believe that the heart will go on. You open the door, and you here in my heart, and my heart will go on and on.
Love can test us one time and last for a lifetime, and the balance will till we go. Love is when I love you one, two time. I hold you in my life, you always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart that go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
ครับผมขอขอบพระคุณนะครับจากวงชู้รักเรือล่มนะครับจากโรงเรียนพระแม่มารีสาธุประดิษฐ์นะครับ เอาละตอนนี้